วันนี้นะครับก็จะพาไปดูวันหนึ่งของหลวงพ่อว่าหลวงพ่อท่านทำอะไรนะครับ วันนี้ นี่เราก็เห็นรถกระบะสีดำๆทะมึนทะมึนคันหนึ่งนะครับ กับหลวงพ่อยืนอยู่ ก็เลยจะมาคุยกับหลวงพ่อสักหน่อยว่าหลวงพ่อทำอะไรครับ
ก็ ยืนดูรถนะดูเครื่องยนต์ของรถ รถคันนี้เป็นรถยี่ห้อ นิสสันฟรอนเทีย รถคันนี้ได้มาเมื่อ2544นะ
ครับ
2544 พุทธศักราช ไปซื้อต่อที่โชว์รูม เชฟโรเลตนครพนมบ้านน้อยหนองเข็มช่วงนั้นเชฟไปตั้งอู่ใหม่ๆเลย นะซื้อมาในราคา 400,000 ซื้อเงินสดโยมก็เป็นผู้ถวายคือโยมดวงดาว สิริฤกษ์รัตนาเป็นผู้ถวาย แล้วก็เอารถ ตู้ไปเทิร์นเลยซื้อสดเป็น 400,000 บาท เพื่อไม่ให้มีภาระผูกพันกับ หลวงปู่ท่าน เป็นรถ มือสองที่ เจ้าของเดิมเขาอยู่ที่ท่าอุเทน เขาเอามาเทิร์น รถ เชฟนะทีนี้อาตมาก็ หารถ เพื่อมา ถวายหลวงปู่ใช้ในงานศาสนา ก็มาเห็นรถคันนี้แหละโอเค เป็นรถลุยได้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อเราอยู่ต่างจังหวัดน่าจะใช้รถแบบนี้ และรถคันนี้ถ้าพูดถึงอายุก็น่าจะร่วมเกือบ50 ปีแล้วล่ะ ช่วงระยะนี้อาตมาก็ต้อง มีโครงการขึ้นเขา สร้างเจดีย์ตั้งใจสร้างเจดีย์บนเขาพุทธรูปใหญ่บนเขาต้อง ใช้รถที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่เราไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อรถคันใหม่ ก็เลยระลึกถึงรถคันเก่านี้ได้ปกติจะใช้คันนี้ Ford Ranger คันนี้ก็เมื่อซื้อเมื่อปี57ตอนนี้ก็ผ่อนเสร็จแล้วแหละ ไปลุยเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้ก็มาหลอกมาแลกพอสมควร ขึ้นเขาได้อยู่กำลังแรงอยู่แต่ว่า ขึ้นทีไรต้องไปให้หมอดูทุกทีเนื่องจากว่ามันเกินกำลังไม่ใช่โฟวินนะ ก็เลยมาคิดถึงรถคันนี้แหละ ก็เลยไป เอาลงมาจากนครพนม ทีนี้ปัญหามันก็คือเรื่องเครื่องยนต์มันเก่ามากแล้ว ก็เกิดปัญหา ระบบน้ำระบบอะไรที่สุดน้ำมันแห้งขับทางไกลน้ำแห้งทีนี้
ฝาสูบโก่ง
ฝาสูบมันเลยโก่งใช่ไหม ต้อง
ก็เป็นรอย
ทุกอย่างมันเสียหายหมดลูกสูบเป็นรอยฝาสูบโก่ง เมื่อวานให้โตเมื่อวานไปรับรถคันนี้มาใช่ไหม
ครับ
ก็คิดว่าคือเอาไปใส่ฝาสูบแล้วแหละซ่อมแล้วที่ ทับช้างแล้วก็ช่างก็โอเคอยู่ ค่าซ่อมเขาคิด 3,000 นะ ส่วนอะไรต่างๆที่เราต้องไปรีไซเคิลไปทำ เครื่องใหม่หมายถึงว่าไปสายฝาสูบไปทำลูกสูบใหม่ให้มันใช้ได้เนี่ยก็หมดไป 50,000 อะโยม ต้องเปลี่ยนเช็คปั๊มอีกอะไรอีก ก็คิดว่าโอเคแล้วล่ะ ก็ให้โตไปรับรถมา ทีนี้ก็เกิดปัญหาอีกโยมน้ำมันก็ดันขึ้นมาอีกใช่ไหม
ครับดันครับเหมือนเดิมครับแต่แค่ มันดันไม่ไวเท่าเดิมครับแบบว่า มันวิ่งได้ไกลขึ้นมาอีกหน่อยแต่ก็คือปัญหาเหมือนเดิมครับก็เลย น่าจะเป็นที่เครื่อง
น้ำก็เดือดขึ้นมาอีก
ครับผม
ก็อย่างว่าโยมมันแก่มากแล้วก็เลยมาคิดว่า เดี๋ยวจะปรึกษาช่างว่าเราจะ เปลี่ยนยกเครื่องใหม่ เครื่องนี้ก็อาจจะ นำมาใช้เกี่ยวกับ เครื่องสูบน้ำเครื่องอะไรซึ่งเราต้องใช้ ในการเกษตรของวัดก็ได้ถ้ามันใช้ได้นะ คิดอย่างนี้ ก็เลยคิดว่า งานศาสนา ก็ทำไม่หยุด และรถคันนี้ตัวถังมันก็ยังแข็งแรงอยู่โยมรถรุ่นเก่า เพียงแต่ว่าเครื่องยนต์มันก็ชราภาพลงเยอะ สรุปง่ายๆปี 2564 เนี่ย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายโยม ไปทำที่นครพนมก่อนจะลงมาก็หมดไป 30,000 ถ้วนทำช่วงล่างทำอะไรขึ้นมา มาเข้าที่สุพรรณบุรีอีกก็เกือบ 10,000 บาท แก้นู่นแก้นี่ก็ไม่หาย ก็เลยไปที่อู่ ที่ทับช้าง ก็ไปทำอะไรใหม่เพราะน้ำมันแห้งฝาสูบโกง ลูกสูบเป็นรอย ก็ไปทำใหม่หมดแล้วก็ตัวเช็คปั๊มอีก ก็คิดว่าเรียบร้อยหมดไปก็ 40,000 เกือบ 50,000 เหมือนกันตัวเนี้ย สรุปแล้วร่วมแสนละเฉพาะซ่อมเนี่ย ถึงกระทั่งเงินของอาตมาก็ล้นกระเป๋าล้นจนแกะมันไม่ออกอะโยม ก็เลยคิดว่า ถ้ารถคันนี้เราได้ทำเครื่องใหม่แล้วมันขึ้นเขาลงห้วยได้ ตามงานที่อาตมากำลังทำอยู่ในขณะนี้ มันก็จะได้ประโยชน์มหาศาล เราไม่มีปัจจัยซื้อรถใหม่อีกอย่างรถลุยๆก็ไม่ต้องรถใหม่อะไรมากหรอกโยมขอให้ตัวถังดีช่วงล่างดีเครื่องยนต์ใช้ได้ เพราะว่าคนของเราก็มีแต่พวกนักลุยๆ เราก็ไม่เป็นไร อย่างสาธุชนที่มีรถหลายๆคัน ถ้าหากเอาว่ามาถวายศาสนาหน่อยจะดีมันมีเรื่องหนึ่งโยมที่จะเล่าให้ฟังที่นครพนมบ้านดงหมู นะบ้านดงหมูนครพนมเนี่ย หลวงปู่องค์หนึ่งท่านก็สนิทกับ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านแห่งนี้แหละหลายปีละ ท่านเล่า ท่านนั่งสมาธิได้ญาณได้ฌานละหลวงปู่ท่านก็ไปเยี่ยมโยมเนี่ยปรากฏโยมเนี่ยตายแล้ว แต่แกก็ไปเห็นว่าโยมคนเนี้ยไปอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีราชรถสวยงามมากมีบริวาร โยมคนนั้นก็บอกว่าผมได้ถวายรถ ให้วัดว่างั้นรถขนขยะ รถขนขยะไม่ใช่รถแบบอบต.นะโยมคือรถเข็นน่ะรถเข็นธรรมดาเนี่ยล้อเข็นให้พระกวาดขยะใส่แล้วก็ไปเทขยะ หลวงปู่นะโอ้เหมือนดังพระเจ้าตัดจริงๆนะแต่ว่ายานพาหนะเนี่ยขนาดรถเข็นเก่าๆพระต้องไปซ่อมเองก็ยังได้บุญขนาดนั้น แต่นี่เราเป็นรถยนต์ที่เรา ต้องพาพระชีเนนญาโยมขึ้นไปบนเขาเพื่อ สร้างงานบนเขาเนี่ย มันจะได้บุญขนาดไหน นั้นตลอดชีวิตของอาตมาก็เหมือนกับรถคันนี้แหละ ถึงจะเก่ายังไงก็ซ่อมไป เขมือขาดอาตมาก็ต่อแขนใช่ไหม แขนอันนี้3 ปีแล้วยังไม่ได้ซักเลย นี่คุณเมี่ยงกับครอบครัวเป็นคนถวายแขนเนี้ย ได้ประโยชน์มหาศาล เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมมาเป็น ถ้าเรามา ร่วมสร้างยานพาหนะด้วยการ เป็นเจ้าของเครื่องยนต์ อาจจะยกเครื่องใหม่มันจะได้หมดปัญหาเพราะเราทำงานหนัก แต่ราคายังไม่ทราบ กำลังติดต่อช่างอยู่ ราคาก็อาจจะไม่ถึงแสนหรอกนะ ก็เอาเครื่องยนต์มันดีหน่อยแต่รุ่นนี้ละเข้ากับอันนี้ได้ยังคิดว่าอย่างนั้นดีกว่า ส่วนอันนี้ก็ทำเครื่องปั๊มน้ำเมื่อเรามีเครื่องสูบน้ำไปสูบการเกษตรซะ อันนี้คิดไว้ เพราะซ่อมไปใช้สักพักมันก็อาจจะเป็นปัญหาอีกเนื่องจากว่ารถเครื่องยนต์มันก็เป็นรุ่นเป็นของเดิมยนต์เครื่องยนต์ตัวนี้ 40-50 ปีละ แต่สภาพเรื่องอื่นดีอยู่ นะ ก็ อยากจะแบ่งบุญอันนี้ให้ญาติโยมก็ไม่เคยชักชวนโยมทำเรื่องของยานพาหนะ คราวนี้เราอาตมาก็อยากจะให้โยม ได้ร่วมสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ถ้าเป็นไปได้ก็ ยิ่งในยุคที่มันมีปัญหาอันนี้ และทีนี้เราจะมาดูตรงนี้นะดูตรงนี้มาดูภายในมาดูภายใน
เราไปทำมาอย่างดีเลยก่อน
ดูภายในก็ทำอย่างดีแล้วโยม เบาะเนี่ย <coughs> เบาะทำใหม่ บุใหม่หมดเลย แล้วก็ทำทุกอย่างบุใหม่พวงมาลัยก็ บุใหม่พื้นก็ทำใหม่ อันนี้ด้วย ได้รับผลได้รับบุญ จาก โยมดลแม่เอ ที่ร้านทำเบาะทับช้าง แต่ท่านผู้ใดที่จะสนับสนุนลูกศิษย์ท่านนี้ก็ยินดีนะ ฝีมือดีโยมเนี่ยเย็บให้ถวายฟรีเลย ถ้าคิดเป็นราคาก็ คงจะเป็นร่วมหมื่น นะทำเครื่องในใหม่หมด แล้วเราก็มาทำฟิล์มละ ฟิล์มนี้1,800อย่างอื่นก็ทีนี้ก็ยังจะมี ผู้ปรารณาคือโยมติ๊ก ลุงติ๊กก็เป็นลูกศิษย์ ที่สนับสนุนงานอาตมามาโดยตลอดก็จะมาทำสีให้ทำฟรีเหมือนกัน ถวายบุญ จะเอาช่างสีมาพ่นให้หมดเลยว่าตอนแรกไม่ต้องหรอกติ๊กรถเก่าๆโอเคไม่ครับผมชอบรถที่มันดูเรียบร้อย งั้นก็โอเคนะเขาก็จะมาทำสีให้ อยากให้หลวงพ่อใช้รถที่นั่งแล้วมันดูอันนั้นหน่อย อันนี้ ก็มีคนก็ภาวนาเรื่องบุญประมาณนี้ แล้วก็ล้อยาง ถ้าเรามีปัจจัยใหม่ก็จะใช้ล้อที่มันตะกุยเขาได้ นะ ตะกุยบนเขาได้ แล้วก็จะใส่กระจกตัวนี้ กระจกมองหลัง ซึ่งของเก่ามันมีอยู่แต่มันหักพังไป นะ นี่กระจกมองหลัง เรามาร่วมกันสร้างบารมีถวายพระพุทธศาสนากันนะญาติโยม ผู้ใดสนใจก็ จะให้ผ่านบัญชี <coughs> ฝ่ายเฮรัญญิกเราคือ คุณแม่ชีสุภัชรวดีเดี๋ยวจะให้ข้อมูลไปทาง สื่อนะว่า เราจะทำบุญ ถวายยานพาหนะ เพื่อใช้ในงานศาสนา บนเขา บนเลนบนโคลน อันนี้สงยิ่งใหญ่หนักหนาดังนั้นก็หวังว่าทุกคนจะได้พลาดบุญนี้คนละเล็กคนละน้อยโยม แล้ว เราก็ จะได้มีบุญ ทำมาค้าขายทำอะไรจะได้คล่องแคล่ว ซึ่งก็คงจะปรับหลายหลายอย่างเหมือนกันมีอะไรที่มันยังขาดตกบกพร่องมั่ง
อย่างข้างหน้า
ไฟหน้าเนาะ
จะไม่ค่อยชัดครับ
เนี่ย <coughs> ไฟหน้าไม่ชัด
แล้วก็
ตัวนี้ใช่ไหม
มีน้ำอยู่ในแล้วก็ไฟท้าย
ไฟหน้าเนี่ยก็ต้องทำใหม่หมดเลยโยมมันดวงตาไม่เหมือนกันเลยเนี่ย ระบบไฟทั้งหมดไม่ไฟสองหลังพวกนี้ สองป้าย แล้วเราก็ คงจะบุพวกแม็กไลเนอร์นะเนี่ยเป็นรอยหมดละ จะได้กันสนิมนะโยม นี่ขนาดไม่ได้ใส่เลยมันพังหมดแล้วนานแล้วก็ยังตัวถังยังโอเคอยู่เลยเนี่ย ถ้าเราได้มาก็จะให้ดี จะได้เกิดความปลอดภัย เพราะฉะนั้นงานที่เราจะใช้สำหรับ รถคันนี้ก็มีระบบไฟระบบยาง ระบบเครื่องยนต์ นะ เพราะฉะนั้นขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างสูงผู้ใดที่เป็นเจ้าภาพและคิดจะเป็นเจ้าภาพใน อนาคตอันใกล้นี้ขอให้มีความสุข มีอุปสรรคใดๆในชีวิตก็ขอให้ผ่านไปได้ อกหักก็ให้สมหวังนะ หมดล้มละลายก็ขอให้มีเงินขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องคิดสั้น มีโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่ ดีร้ายแรงทั้งหลายก็ขอให้หายสิ้นแคล้วคลาดจากโควิด มีเงินทองไหลมาเทมาเป็นอัศจรรย์ดุจรถถ้าวิ่งไปโดยสะดวกนำพระนำชีนำญาติโยมขึ้นสร้างบารมีสะดวกปลอดภัยก็เป็นการต่ออายุขัยของท่านทั้งหลายอย่างอัศจรรย์ทีเดียว หวังว่ารถคันนี้คงได้เกิด ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เสียไปเกือบแสนแล้วยอมเสียดายจนกระทั่งเราคิดว่ามันจะซ่อมน้อยไงนี่แหละของเก่ายิ่งรื้อยิ่งเจอปัญหา สาธุขอให้ทุกคนจงสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาเถิด